พบกับเราทีมทนายความด็อกเตอร์เกียรติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมภาคพิชานกแรนิติศาสตร์บัณฑิตท,ทีมด็อกเตอร์เกียรติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องอายุความในการฟ้องคดีอาญาครับในคดีอาญานะครับ ถ้ามีได้ฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมายังศาลภายในกำหนดดังต่อไปนี้นับแต่วันกระทำความผิดเป็นอันขาดอายุความครับ 1. ความผิดต้องระวังโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจําคุก20ปีต้องฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมายังศาลภายใน20ปีครับ 2. ความผิดต้องระวังโทษจำคุกกว่า7ปีแต่ยังไม่ถึง20ปีต้องฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมายัางศาลภายใน15ปี 3. ความผิดต้องระวังโทษจำคุกกว่าหนึ่งปีถึงเจ็ดปีต้องฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมายัางศาลภายใน10ปี 4. ความผิดต้องระวังโทษจำคุกกว่า1เดือนถึงหปี ต้องฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมาอย่างศาลภายใน5ปี 5. ความผิดต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1เดือนลงมาหรือต้องระวังโทษอย่างอื่นต้องฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมายัางศาลภายใน1ปีครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมทีมดรอกร์ ak, เกติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ